อืม
ที่ท่านทำนายไว้แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ถูกต้องใกล้เคียงมากเลยเพราะฉะนั้นผมยังมีความเชื่ออยู่ว่าข้อมูลที่วันที่ 12 มิถุนายนเนี่ย
ครับ
เราอาจจะมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีผลกระทบ
อืม
ต่อเราบ้างต้อง
หมายความว่าไงฮะคือก่อนเกิดเหตุการณ์ที่เฮติกับชิลีเนี่ยมีการ วิเคราะห์กันก่อนแล้ว
ถ้ามีการวิเคราะห์มีการตั้งโจทย์มาให้เลย ว่าจะ
แบบนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะ
เป็นโมเดลอย่างนี้แหละก็คือเกิดจาก
เป็นโมเดลอย่างนี้เลยแล้วก็ถูกต้องด้วยฮะ ถูกต้อง
คือทฤษฎีแผ่นดินไหวเดิมเนี่ยเราเชื่อว่าเกิดจาก แผ่นเปลือกโลก
พลังงานภายในฮะพลังงานภายในครับ
และภายในถูกไหมฮะ แล้วมันสะสมพลังงานมากจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันปล่อยพลังงานออกมาปุ๊บมันก็เกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือแบบเดิม
แบบเดิมฮะ
ซึ่งอาจจะมาผสมผสานกับอีกทฤษฎีหนึ่งก็คืออันนี้มาจากนอกโลกละ
ครับใช่เป็นพลังงานที่ของนอกโลก
ซึ่งเป็นเรื่องของดวงดาวพระอาทิตย์มีผลกระทบมาถึงโลก
ใช่ใช่ครับ
ก่อนน่าจะเกิด ที่เฮติกับชิลีเนี่ยคุยกันโมเดลอย่างนี้เหมือนกันเหรอฮะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงฮะดร.สมิธฮะ
ใช่ ก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ฮะแล้วท่านก็ทายถูก
อืม
มา ใกล้เคียงเลย
ครับ
ครับว่าจะมีการเกิดแผ่นดินไหวแต่ว่าตอนนั้นเรายังบอกไม่ได้ว่า ดร.ข้อมูลของดร.คงภพยังไม่ระบุว่าจะเกิดตรงไหนแต่บอกว่าเนี่ยในเวลาใกล้เคียงที่มีการคำนวณเนี่ย
ครับ อืม
ว่าจะมีผลกระทบต่อเปลือกโลก
ครับ
แต่ว่าไม่ทราบว่าเปลือกโลกตรงนั้นจะมีการขยับเยื่อนตรงไหนแต่มันตรงกับที่เฮติกับที่ชิลีพอดีเลย
อืม คือกำหนดวันเอาได้ใกล้เคียงมาก
ครับใกล้เคียงมาก
แต่
แต่สถานที่เท่านั้นเองตำแหน่งเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ตำแหน่งนี่มันต้องอยู่ที่ว่าวงโคจรของโลกอยู่ตรงไหน หมุนโลกหมุนตรงนั้นหมุนรอบเท่าไหร่ที่เท่าไหร่ เข้าหาดวงอาทิตย์พลังงานที่มาถึงนี่ ทีนี้พลังงานจากดวงอาทิตย์อย่างเดียวเนี่ยคงไม่ทำให้โลกล่มสลาย
ครับ
เป็นจริงตามที่ในหนังเขาทำนะ
อืม
แต่ในหนังที่เขาทำเนี่ยเขาก็เบสออนนะเอาหลักรากฐานมาจากการวิเคราะห์ขององค์การนาซา
ครับ
คือพลังงานที่ดร.คงภพให้มาเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่ดวงอาทิตย์ของเราดวงเดียวมันมีดวงอาทิตย์อีกหลายดวงในสุริยะจักรวาล
อืม ครับ
อยู่ในทางช้างเผือกที่เรามองไม่เห็น
อืม
นะสีขาวๆตอนกลางคืนเนี่ย
ครับ
ยังมีระบบสุริยะจักรวาลเหมือนของเราเนี่ยนะมีดวงอาทิตย์มีดวงจันทร์มีดาวเคราะห์อยู่ในสุริยะจักรวาลอื่นๆ
ครับ อืม ฮะ
ทีนี้เวลาดวงอาทิตย์มันเกิดระเบิดขึ้นมาในผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยแต่ละดวงเนี่ยมันจะส่งพลังงานเนี่ยลมสุริยะเนี่ยเข้ามากระจายไปรอบๆใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
แต่ลมสุริยะนั้นเนี่ยมันจะมาบวกกับลมสุริยะของดวงอาทิตย์ของเราหรือดวงอาทิตย์อื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงแล้วมาถึงโลกพร้อมๆกันหรือเปล่า
อืม ครับ
จุดตรงนี้ที่จะต้องเป็นห่วงว่าถ้ามันออกมาแล้วมันเดินทางมาถึงโลกเราพร้อมๆกับลมสุริยะของดวงอาทิตย์ดวงอื่นเนี่ยพลังงาน
อืม
จะมีผลกระทบต่อผิวโลกมหาศาลเลย
ครับ
จะทำให้ผิวโลกเนี่ยมีการขยับเยื่อนรุนแรงอาจจะ
ครับ
ทะลุขึ้นไปบนฟ้าอาจจะกดลงไป ใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็มีพลังงานมาก
ครับครับก็คือว่ามันยังต้องดูในเวลาค่อนข้างจะใกล้ถึงวันถูกไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับใช่
เพราะว่ามันจะต้องไปคำนึงถึงอธิบายง่ายๆก็คือดวงอาทิตย์ของทุกระบบเนี่ยก็เหมือนลูกไฟที่ร้อนมาก
ครับใช่
แล้วลูกไฟที่ว่านี้มันมีพื้นผิวบางจุดที่มันเกิดระเบิดตุ้มขึ้นมา
ครับเป็น black spot เขาเรียก black spot จุดดำ
แล้วก็เกิดการส่งพลังงานมหาศาลออกมาจากดวงอาทิตย์ของระบบนั้น
การเกิด ครับ ครับ
แล้วก็จะไปเจอกับอิทธิพลของดวงอาทิตย์ของระบบอื่น
ครับ
ซึ่งอาจจะหมายถึงดวงอาทิตย์ของระบบเราด้วย
ครับอาจจะ
แล้วอาจจะมีผลกับโลกจุดไหนยังไง
มันอาจจะรวมตัวมากับระบบสุริยะไอ้ลมสุริยะของดวงอาทิตย์อื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงเราก็ได้แต่ดร.คองพบอธิบายว่าลมสุริยะเนี่ยมันเดินทางด้วยความเร็วของแสงนะครับ
อืม
กว่ามันจะถึงโลกเราเนี่ยบางดวงอาทิตย์บางดวงเนี่ยมันอยู่ห่างจากระบบสุริยะจักรวาลของเราเป็นหลายหลายปีแสงไกลมาก
ครับ ครับ ครับ
มันต้องใช้เวลา เดินทางถึงโลกเราแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
แต่ดวงที่แต่ละดวงที่อยู่ห่างจากโลกเราเนี่ยมันมีกี่ดวงและมันไกลเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดมันมาพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะผลกระทบต่อโลกเราก็มีมาก
ฮะ
ครับ
คุณจะมีถ้าปีนี้เนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ยนะเอาเฉพาะในภูมิภาคเราเนี่ยนะครับนี่ยังไม่กลางปีเลยนะยังไม่ถึง6 เดือนเนี่ยอินโดนีเซียใหญ่ๆ2ครั้งแล้วนะฮะ
ครับ ครับ ครับใช่
ตรงสุมาตรานะฮะ
ครับ
ตรงนิโคบาอีกครั้งหนึ่งนะครับเท่าที่จำได้
ครับ ครับ
ฟิลิปปินส์ก็มี
ครับ
มันถี่ผิดปกติไหมฮะ
ผิดปกติครับแล้วก็เนี่ยอย่างภูเขาไฟที่ระเบิดที่ไอร์แลนด์เหนือ
ที่ไอร์แลนด์ฮะ
ตอนนี้กำลังมีคุกรุ่นอยู่ที่อิตาลีอีกลูกหนึ่ง
ครับ
นะฮะอันนี้ก็น่ากลัว
อืม คือภูเขาไฟที่อิตาลีกำลังคุอยู่
กำลังคุอยู่อาจจะเกิดตรงนั้นก็ได้ไม่แน่นะในวันที่ 12 นะ
อืม ครับ ครับ
อาจจะทำให้ตรงนั้นมันเพราะมันมีรอยเคลื่อนไหวอยู่แล้วมีรอยเปราะอยู่แล้ว
อืม ครับ
ถ้ามีพลังงานอะไรมากระแทกนิดเดียวมันอาจจะเกิดเป็นแบบที่เกิดที่ไอร์แลนด์เหนือแล้วมี ไอ้ควันพุ่งเข้าไปสู่บรรยากาศก็ได้
เข้าภูเขาไฟ ครับเพราะฉะนั้นระยะต้นเนี่ย1 เดือนจากนี้ไป12 มิถุนาบวกลบนิดหน่อยลองดูว่าจะเกิดไหม
ครับติดตามแล้วผมมีรายละเอียดอะไรแล้วผมจะแจ้งให้คุณสุริยชาติอีกครั้งหนึ่ง
ผมถามสุดท้ายดร.สมิธตรงนี้ฮะถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นใหญ่โตสมมุติว่าปะเหมาะเคราะห์ร้ายคิดในแง่ร้ายสุดโต่งเกิดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ช่วง12
ครับ
มิถุนา เราพร้อมไหมประเทศไทย
ผมว่าเรายังไม่พร้อมเพราะทุ่นอีก2ตัวที่เราวางสำหรับเตือนสึนามิระหว่างหมู่เกาะนิโคบาร์เกาะอันดามานกับ ฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนะตั้งแต่ระนองมันจนถึงสตูลเรายังไม่ได้ติดตั้งเลย
ครับ
นะทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติบอกมีแผนจะติดตั้งเดือนธันวาคมนี้
อืม
นะครับแล้วนี่เดือนธันวานี่มันหลังเดือนมิถุนา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีทุ่นอันนี้นะแล้วมันเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเนี่ย ผมว่าเราต้องหนีก่อนละ
อืม
เตือนภัยเนี่ยอาจจะไปรอไม่ได้
ครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนจากนี้ไปเนี่ยอาจจะต้อง
ครับ
หนีไปก่อน
ต้องหนีก่อนฮะต้องหนีก่อน
นะฮะ
ครับ
คุณดร.ก้องภพบอกมาที่อาจารย์สมิธว่าตอนนี้ต้องฝึกซ้อมการเตือนภัยเข้มข้นขึ้น
ครับ
แล้วก็สอนชาวบ้านให้ดูบางอย่างเช่นดูเรื่องน้ำทะเลอันนี้เราเคยได้ยินนะฮะน้ำทะเลลด
ครับใช่ครับฮะ
ดูเรื่องความถี่แผ่นดินไหวที่เราคุยกันอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ดูเรื่องของพฤติกรรมของสัตว์ ดูดาวดูท้องฟ้าดูยังไงฮะดูท้องฟ้าฮะ
ใช่ ครับ ดูท้องฟ้าก็ท้องฟ้าถ้าเผื่อมันเกิดจะเกิดแผ่นดินไหวหรือเกิด มีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกรุนแรงเนี่ยนะท้องฟ้ามันอาจจะเปลี่ยนสีหรือจะ
ครับ
มีปฏิกิริยาของอุณหภูมิที่ร้อนจัดขึ้นอย่างกระทันหันเนี่ยอย่าง
อืม ครับ อืม
นี่ซึ่งมีผลกระทบต่อเนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ ครับ
ภาคเหนือของเราที่มีคนตายตั้ง15 คนแล้วไม่เคยปรากฏการณ์ว่ามีคนตาย
อืม
มากจากไอ้ heat wave เนี่ย
ครับ
มาก่อนเลย ปีนี้เรามีแล้วนะครับ
ใช่ครับ ฮะ
วันนี้น่าเป็นห่วง
คือปีนี้ร้อนเนี่ยอินเดียก็ตายไปเยอะ
ครับ
นะฮะบ้านเราก็อาจจะเรียกว่าไม่เคยร้อนอย่างนี้มาเท่าที่จำความได้แล้ว
ครับ ครับใช่
ก็อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างก็ได้
ใช่ครับใช่
นะฮะเอามีโอกาสคงได้มาคุยกันเอาข้อมูลมาลองแลกเปลี่ยนกันนะครับขอบคุณครับอาจารย์สมิธครับ
ครับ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  ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดร.สมิธธรรมสโรจน์นะครับภัยพิบัติโลกและก็เครื่องหมายคำถามครับท่านผู้ชม